ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมื้อนี้มาหาปู่ศูนย์เจ็ดกันอ่าศูนย์ห้าประทานโทษครับผม <laughs> คือคือบอกตัวตั้งแต่หัวปีเนาะปู่ <laughs> ปู่ศูนย์ห้าพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมอ่ะมื้อนี้มาติดตามกันต่องวดพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมเอาทั้งนี้ทั้งนั้นมาเบิ่งหลักฐานกันซะก่อนพี่น้องว่างวดที่แล้วของปู่เป็นจังไดนะครับ พี่น้องอ่ะเขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้นะครับมาเบิ่งกันนะครับผม
เอ๊ะมันตัวเก่ามันมาตัวเก่าว่าซั่น
ครับผม
อยู่
อ่ะนี่
แต่ละหมู่มาผู้เดียวดีเดียว
โทรติดต่อบ่ได้บ่ว่างแม่ปู่
เอา หึนี่แม่เนาะ
คนหนึ่งก็ไปพาลูกไปโรงพยาบาล
นี่แม่เลขแม่มึงดูล่ะ
ครับ
มันเข้าอีดิเนาะ
สองเจ็ดสองเนาะปู่เนาะ
อืมมันว่าตัวเก่าก็รู้ไม่พอแล้วเนาะ
ถ้าตัวเก่าก็บ่เอา
อืมตัวนี้ก็สองหก
คันตัวเก่า เจ็ดสองไผสิเอาเนาะมันก็มีแต่เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งไปเสร็จแล้วเนาะปู่เนาะ
อืม เออไปจั่งซั้นล่ะเนาะ
อ่ะนี่คือเลขเลขใน
อืม
ในตารางในนี่ก็ของปู่กับเขาเนาะปู่นี่เนาะ
เข้าอยู่
นะครับ มาเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับศูนย์ศูนย์สามล่างเจ็ดสองบน
เลขสูตรมันก็เข้าอยู่
แต่ว่าปูให้สองเจ็ดสองอ๋ออันนี้เราต้นเนาะตั้งเนาะปูเนาะ
อ๋อตัวตัวตัวส่วนมันก็มาส่วนอีกอืม
เจ็ดสองมาชนตัวนี้อีกนะ
ตัวเก่าอันอีก
อ่ะสรุปแล้วว่าของ
สังเกตว่ามันเป็นซี่ว่ะ
นะครับ นี่คืองวดที่แล้วของปูกันนะครับ ปูให้บ่หลายปูงวดนี้ก็สิให้ซ้ำเก่าเลยพี่น้องอ่ะขอซ้ำเก่ากัน
<laughs>
นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี
มา
อ่ะครับผม
อืมเปิดผนึกแล้วอันบ่
ครับเปิดเพิ่นนึก
แย่ไหม
อ่ะ
ลอกตัวเก่าออก
ครับถวายกาแฟก่อนปูอยู่ผู้เดียวต้องกินกาแฟนะครับอ่ะมื้อนี้มาเริ่มต้นกันเนาะปูเนาะเริ่มต้นของงวดใหม่เดือนวันที่หนึ่ง
เออ อืม ที่หนึ่งกค
ครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะ
กระลัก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 
ครับ
กระดา
เอาให้เป๊ะๆแล้วปูงวดที่ปู
เป๊ะคือเอามันแหล้ว
มันจิ <laughs> เป๊ะคือเก่าเลยที่ปู
<laughs> มันสิเป๊ะตัวใด
อ่ะ
ไอ้ยักกันนั่นแล้วมาไปพุ่นและบ่ผ่านมาแล้วมันบ่
ครับผม ว่าสิไปพุ่นน่ะปูมาจากพุ่นนี่มาจากไอ้หนองหลวง
โทรมาก็บ่ติดต่อกันมาเห็นเลยสายไปสายมันบัดนี้หลงกันเลยมันบ่
ก็ กับผู้หนึ่งก็พาลูกไปโรงพยาบาล
โอ้เป็น
บ่าวแหลมก็ได้
หยังอีกบัด
ผู้หนึ่งก็อยู่เฮ็ดอิหยังอยู่บ้าน
เป็นไข้
บ่ใครไปไสดอกไอ้
เป็นไข้เป็นหนาวมันแหละยังไงล่ะเป็นยากมันสูตรเพิ่นบ่
บ่าวแจ่ม ครับผม
นี่เตรียมบ่าวแก้ม
อ่ะต่องวดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
วันที่หนึ่ง
ครับ
ที่หนึ่งกรกฎาคมคหกหก
ครับหกหก ปู่ศูนย์ห้า
อืม
ท่านมีผู้มาไปปู่
บัว วินพากันวินที่นี่เลย
ครับว่าวิน <laughs>
<laughs>
ครับผม
ไอวินยูซีไงได้แล้ว
กำลังวิ่งกำลังเซ่
อืม
จุกเหล็กตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
อืม นะ เลขกับสูตรเก่ามันแหลมดอกตัวเก่าเนาะ
ครับผม
แปด เจ็ดสอง
ครับแปดเจ็ดสอง
ตัวที่มันออก เก้า แปด สี่โอ้นี่มันจำติ เลขคือมีแต่ศูนย์เดี๋ยวพอบัดนี้แม่
ศูนย์สิบ่มาใช่บ่ปู่
จักแล้ว
ศูนย์ยังอยู่ที่ปู่งวดนี้ คาดว่า
มีแต่ศูนย์กับศูนย์แท
ค้รับผม ติดแต่ศูนย์ที่ปู่
ติดแต่ศูนย์ทั้งนั้นเลย โอ้งามเนาะเลขสติ ตัวน้อยเบิ่งบ่น้อยเนาะ
ครับผม
งามดี นี่ข้างบน มีแต่ตัวสวยๆแต่ไม่โดน
ครับ <laughs> อ่ะสิมางวดนี้ล่ะปู่
มางวดนี้ละที่ขีดเส้นไว้เด้อตัวนี้
ครับผม
กูก็มักอยู่เด้นี่
โอ้นี่ตัวตัวขีดเส้นนี่ตัว
มักในใจนะ
มัก
เลขคณิตคิดในใจนะ
ครับผม
<laughs> เลขคณิตคิดในใจมีทั้งอัน แปดสี่แปดห้าห้าแปดนี่มันก็เข้ามาส้นกันเนาะ
ครับแปดสี่แปดห้า ถ้าติดศูนย์ก็
อืมจิตกับศูนย์กับ
ศูนย์แปดศูนย์หกหกศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งบ่
ครับผมเอาทีนี้มาเบิ่งกันสี่ทิศพี่น้อง
มีทิศกับตัวเก่ามันนั่นแหละมันก็ออกมาตัวเก่าเนาะเลขตัวเก่าเนาะ
ครับผม
มันสิออกอีกก็บ่จักแหละเด้อ ออกมาตัวใหม่ก็ได้ กันออกเจ็ดสามหมื่นงามคนดีได้หลายอยู่เงิน
ครับผมแม่นปู่ เนี่ยตัวหาเก้ากับสองหกนี่ล่ะปู่ ตัวสิมางวดนี่
คืออยู่ติ
ครับคืออยู่ปู่
เขาดักไปอยู่ไหนเนาะเนี่ย นี่ พยานคนใดพ่อก็ยัง
จ้า
<laughs>
ญาติคนเห็นย่นได้พอตี
เขาติด อันนั้นบ่ เขาติดกาวกินบ่
ครับผม คันมาเจ็ดเจ็ดสองอีก ก็คือมามาคันมาว่ามาเจ็ดสามสองหกเห็นแล้วปูเนาะ
สวยๆทั้งนั้นแต่ไม่มา
ครับผม เอาทีนี้มาเบิ่ง เลข
จับตาดีเลยซี่เด้
ครับจับตาตัวนี้ดีๆงวดที่แล้วก็เข้านะครับพี่น้องได้นี่
อเราละ อืมแล้วก็เข้าเข้าละ
ครับผม
หมดนี้ก็จะเข้าเหมือนเดิม อืม
นานมาแล้วครับพี่น้อง
อืมเข้าละเอา
อ้าว อ้าวนานมาอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้
ประกบคู่เอา
เห็นเห็นกันแล้วพี่น้องเห็นเห็นกันแล้ว
ศูนย์หกหกศูนย์มากคือเก่าน่ะนี่
กับผมหกศูนย์ศูนย์หกนาะปูเนาะ
บาทที่บ่ออกบาทที่ออกบาทเด้
อืม
บัตรตลนี จับคู่จักสองสามตัว
ครับผม เอาแข็งแข็งรถปู
เป็นแนวทาง
ครับ
ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน จับคู่
ครับผม
สองหกบ่
โอ้ พี่น้อง เอฟ ซี มาแล้วครับผม
สองหก สองหก สี่แปด
ครับผม
ห้าแปด ศูนย์หก หกศูนย์
ครับหกศูนย์
สามตัววะ
ครับ
แถวล่าง
สามตัวน้ำปู เขา
เก้า แปดสี่
ครับผม
เจ็ด หกศูนย์
งานพี่น้อง เอฟ ซี
เอาพอศูนย์แปด
ครับเอารถปู มางามอยู่ปู
หนึ่งศูนย์แปดงามอยู่ดิ
ครับ ครับนะ
เท่านี้ละ
พี่น้องเอฟ ซี เอาบัดนี้ปู
คาถาบัน
ครับผมคาถาเนาะปูเนาะ
ลงคาถาให้บัน
โอ้พี่น้อง เอฟ ซี ปูลงคาถาพร้อมเด้อพี่น้อง
รวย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 เหมือนเดิม
ครับ
ว่างั้นกับเขาอยู่แต่ว่าเขาเขา
<laughs> เนาะปูเนาะปูได้เอาบ่เอา
เขาเขาเขา
ครับผม กับ
รวยเพียง
เอาปู มีตัวในใจปูมากบ่เลขสองตัวปู
สองตัว
ครับ
ในใจบ่ สีแดงกัน
แปดห้า ห้าแปดพี่น้องที่ครับผม
ตัวนี้ไป
ตู้เดียวแข็งๆงวดที่แล้วปูวงให้ นะครับห้าเอาหกศูนย์จะไม่อีกงวดที่จะบอกปูหกศูนย์
มา มาเรา
อ่ะสองคู่พี่น้อง อย่าคอยงวดนั้นค่อยรอโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
เอาโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายปูคัดเน้นออกก่อนนี้ก่อน ประกอบกับคำฝันของปู
นะ อืม
เอาที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ฝันเล็กน้อยกัน
อ่ะ ก็ดึงภาพเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ
อืม นะ
ให้ตัวนี้เก่าๆ
<coughs>
เอาที่นี่พี่น้อง เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับผมแคปหน้าจอไว้ครับนี่คือปูศูนย์หาเฮานะครับปล่อยต่องวดนะครับปล่อยต่องวดนะครับผม อ่ะเลขสี่ทิศของปูก็มีสองหกเจ็ดสามห้าเก้า แปดสี่ ตัวนี้ตัวนี้ปูวงกลมตัวนี้ปูนี่ มักที่สุด
เด่นบ่
เด่นครับผม
เด่นหก
เด่นหกมีหกมีเจ็ดมีศูนย์มีหนึ่ง
เออ
นะครับเด่นที่หกนะปูเนาะ
เด่นที่หก
เอาถ้าเด่นหกก็ วิ่งหกได้พี่น้องอ่ะงวดนี้ รู้สึกว่าจะชนกันกะหลาย สองสามอาจารย์แล้วพี่น้อง <laughs> ครับผมหกนี่ครับพี่น้องเอา
สำนัก สำนักอยู่มันบ่
จับคู่กับสองหก นะสี่แปดห้าแปดหกศูนย์แต่ว่าปูมักที่สุดวงกลมก็คือห้าแปด กับหกศูนย์ อ่ะส่วนเลขสามตัวอ่ะนะครับงวดที่แล้วมันอยู่ในนี่ก็มีเราปูตัดเลนหกประตูกันบัดนี้ที่นี่นี่ตัดเลนหกประตูก็
นี่
เก้าแปดสี่เจ็ด หกศูนย์ นะครับหนึ่งศูนย์แปด นะครับระวังที่สุดก็คือนี่แหละครับพี่น้อง หกศูนย์กับศูนย์แปดนี่นะครับพี่น้อง ตัดเลนซอยเลนหกประตูถ้าภาษา ภาษาลาวกะซอยเลนเนาะปูเนาะ
อืม
อ่าประเทศลาวซอยเลน
ซอยเล่นซอยเล่น
อ่ะทั้งนั้นทั้งนี้ แคปหน้าจอไว้นะครับเอาไว้เบิ่งเป็นแนวทาง
ที่หนึ่ง
ชอบก็เอาว่าชอบก็ผ่าน
อืม
นะครับปูให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง
แนวทาง
เป็นแนวทางแล้วก็เอาไปพิจารณาถ้าชอบก็ลอตเตอรี่ก็หยิบกันได้พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอกราบนมัสการปูครับผม
เจริญเจริญ
ครับผม
<laughs> งามนี่เลยว่างั้น